สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรคุณภายใน 9 วันนี้ ภายใน 9 วันนี้นะคะ เปิดแค่ 3 ใบ เป็น mini guide ให้นะคะ สาธุ ผู้น่าเกรงขาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณน่าจะเป็นแบบ มีหน้ากากยักษ์ด้วย บางคนก็นับถือท้าวเวสสุวรรณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณแบบ พลัง energy แบบ High Divine นี่มากเลยนะคะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ทำอะไรคนก็เกรง เอ้ยไม่ใช่ ช่วงนี้ทำอะไรคนก็เกรงใจ เกรงอกเกรงใจเกรงขามอะไรอย่างเงี้ย ดูมีบารมีนะคะ ดูมีบารมี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็แบบปกปักรักษาดีด้วยนะคะ อุ๊ย แล้ว มากับคำว่าคู่สร้างคู่สมค่ะคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกคุณว่าคุณกำลังจะพบจะเจอกับคู่สร้างคู่สม นะคะ ถ้าคุณมาเจอตอนไหนไม่รู้ แต่อันเนี้ยมัน 9 วันเนาะ หมอโวบอกว่าภายใน 9 วันเนี้ย สัญลักษณ์การเดินทางมาแล้วนะคะ เหมือนเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณ หรือว่าคุณจะเดินทางไปหาคู่หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ บางคนนะคะ การเดินทางจะเจอคู่ค่ะ ถ้าคุณไม่เจอคู่ภายใน 9 วัน การเดินทางตอนไหนก็ได้ แต่ timing คือมันเลข 9 นะคะ บางคนการเดินทางจะพบจะเจอคู่ได้ หรือมีคนกำลังเดินทางมาหา อุ้ยเราบอกว่าเราจะเปิดแค่ 3 ใบนะคะ เอาเป็นว่า 9 วันนี้นะคะ แบบ ถ้าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคง เนาะ หมอว่า 9 วันนี้คุณจะได้เดินทาง การเดินทางจะทำให้คุณได้แบบ ได้เรื่องราวดีๆ ได้สิ่งมงคลหรือว่าได้พบได้เจอกัลยาณมิตรหรือคู่ครอง แต่ถ้าคุณจะเจอคู่นะ ถ้าคนที่โสดนะ บอกเลยว่าถ้าคุณเจอคลิปนี้คุณจะเจอคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมค่ะ ดีมาก การเดินทางจะทำมาซึ่งแบบการได้เจอคู่นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ